ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวในส่วนของ อ่าปั๊มดูดน้ำมันดีเซล หรือว่าปั๊มดูดน้ำไดโวดูดน้ำ สิบสอง โวลต์นะครับ ต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าอันนี้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่ได้สั่ง ยี่สิบสี่ มานะครับเพื่อนๆนะครับ ใช้ดูดน้ำมันดีเซลนะครับ หรือว่าดูดน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าในบ่อจะเป็นยังไงนะครับ เวลาเราดูดนะครับ นี่นะครับ เวลา อยู่ในบ่อก็ได้ความแรงประมาณนี้นะครับ ใช้ในการดูดน้ำได้นะครับ นี่ทำจะจะเอามาทำเป็นน้ำพุนะครับ ก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้ผมใช้เป็นอ่าตัวเพิ่มออกซิเจนในบ่อน้ำนะครับ ในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ นะครับก็ นะครับห้ามใช้กับน้ำมันเบนซินหรือว่าสารเคมีที่กัดกร่อนชนิดอื่นนะครับ เพื่อนๆเพราะว่ามันจะเข้าไปทำลายซีลตัวที่ป้องกันน้ำรั่วเข้าไปหาชุดขดลวดอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะไปกัดขดลวดนะครับไฟจะรั่วนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบดูดน้ำกันนะครับ เพื่อนๆกับมอเตอร์ไดโวสิบสองโวลต์นะครับ อ่า นะครับรุ่นนี้ใช้ไฟ ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับนี่ขนาดเท่าฝ่ามือนี่เองนะครับเพื่อนๆนะครับ ราคาก็ไม่แพงร้อยกว่าบาทสั่ง Lazada นะครับ นี่ก็ยาวประมาณนี้แหละเท่าฝ่ามือนะครับ ก็มีตะแกรงกรองให้ด้วยนะครับ บางรุ่นจะไม่มีตะแกรงกรองนะครับ ถ้าตะแกรงมันเล็กมันก็จะอุดตันไวนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูดน้ำกันดูนะครับว่าปริมาตรการไหล จะไหลได้จริงไหมนะครับ ที่เขาบอกนะครับ อ่ารุ่นนี้จะมีสวิตช์เปิดปิดให้นะครับ เพราะว่าบางตัวบางยี่ห้อไม่มีสวิตช์เปิดปิดมาให้เด้อ นะครับ อันนี้ใช้กับแบตเตอรี่จะเป็นรถยนต์หรือมอไซค์ก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ นะครับ ขอให้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่าเราก็มาทำการเปิดสวิตช์เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็มาดูปริมาตรการไหลนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่า สิบสอง ลิตรต่อนาทีก็ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ สิบสอง ลิตรต่อนาที นะครับ ทีนี้อ่าปัญหาที่บางท่านอาจจะซื้อมาใช้แล้วอาจจะบอกว่า เวลาน้ำขาดแล้วจุ่มลงใหม่น้ำไม่ไหลนะครับ ก็ให้ปิดแล้วก็เปิดสวิตช์ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ น้ำถึงจะไหลนะครับ บางที น้ำมันอยู่สูงเกินมันก็ดูดดูดไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องปล่อยให้น้ำมันไหลลงล่างก่อนนะครับ เอาปลายสายต่ำๆก่อนแล้วค่อยน้ำไหลแล้วค่อยยกขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ บางทีมันก็ไม่ไหลนะครับ มันดันไม่ถึงนะครับ มอเตอร์มันตัวเล็ก นะครับ บางทีก็มีเศษ อ่าอะไรมาอุดตันที่อ่าตัวกรองนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาเดี๋ยวเราไปดูที่หน้ากล่องกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ใช้งานได้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องกัน นะครับ ครับเพื่อนๆก็ยี่ห้อที่สั่งมาก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ตามภาพนะครับเพื่อนๆนะครับ ในราคา ร้อยกว่าบาทนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้สั่งในประเทศไทยนะครับ เป็นสินค้าในประเทศไทยก็ ไวนะครับ ก็สามวัน นะครับสามวันได้รับสินค้าแล้วนะครับ มันก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาจะสั่งก็ให้ดูด้วยว่ามันใช้กับไฟกี่โวลต์นะครับ มันมีรุ่น สิบสอง โวลต์กับรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็เวลาจะสั่งนะครับ ก็ให้ดูอ่านดูนะครับ ปริมาตรการไหล นะครับ สามารถดูดน้ำได้กี่ลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็บางรุ่นอาจจะเป็นหัว คีบสำหรับต่อแบตเตอรี่เลย แต่บางรุ่นอาจจะเสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่นะครับ เราก็ดูด้วยว่าเราจะไปใช้งานลักษณะ หน้างานแบบไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เอามาแนะนำคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ พิจารณากันนะครับสำหรับท่านที่จะเอาไปใช้ดูดน้ำมงน้ำมัน ดูดน้ำออกจากบ่อปลาทำน้ำพุ นะครับทำออกซิเจนในบ่อเลี้ยงปลาดูดน้ำออกจากบ่อปลาประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ ครับก็มาเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ไปค้นดูใน Lazada ได้นะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูว่าเออสั่งมาแล้วใช้งานได้จริงกับปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ สวัสดีครับ